สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะมาแยกต้นมะกรูดค่ะ มะกรูดเป็นอะไรที่เพาะยากมากๆเลยค่ะ อันนี้ยายก็เลยเลือกที่จะเอาทางลัดค่ะ ซื้อมาสำเร็จเลยเนาะ กระถางนี้ได้มาในราคา ห้ายูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะ มีทั้งหมดประมาณ สิบ ต้นด้วยกันค่ะ รากขึ้นตรึมเลยจ้า ถ้าเขารอดสักสองสามต้นก็โอเคแล้วค่ะ ที่จริงก็มีแม่ค้าคนไทยเพาะขายอยู่นะคะ แต่พอดีวันนี้ไปเจอที่ร้านฝรั่งก็เลยถือติดมือมาด้วยค่ะ ทำข้างนอกค่ะ ในวันที่อากาศดีๆเนาะ ก็จะมืดๆนิดนึง ต้องขอโทษด้วยค่ะ ก่อนอื่นยายก็จะเตรียมดินค่ะ ก็มีดินสำหรับเพาะต้นกล้า แล้วก็เปลือกไข่ค่ะ เอามาบุบให้แตก แล้วก็กากกาแฟที่เราเอาไปตากแห้งแล้วค่ะ ผสมทั้งสามอย่างให้เข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วค่ะ มีตั้งสิบต้นในกระถางที่อ้อเนาะแค่นั้นเองค่ะ รากก็เลยพันกันนัวเนียไปหมดเลย ถ้าเขารอดให้สักสองสามต้นก็เหลือเฟือแล้วเนาะ เดี๋ยวจะแบ่งพี่ข้างบ้านไปสักสามต้นค่ะ ยายจะตัดหนามออกก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเราตัดหนามมีความรู้สึกว่าใบเขาจะแตกดีมากเลยค่ะ รากเยอะมากเลยค่ะ ต้นมะกรูดนี่เพลี้ยหอยชอบมากๆเลยค่ะ ต้องดูแลดีๆเลยแหละ ยายก็จะเอาน้ำยาล้างจานค่ะ ผสมกับน้ำมาฉีดพ่นทุกๆอาทิตย์ค่ะ อาทิตย์ละครั้งก็พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยายก็จะตั้งไว้แบบนี้แช่น้ำไว้สักสองวันค่ะ ให้เขาฟื้นตัวเนาะ มะกรูดของเราตอนนี้ก็โตได้ขนาดนี้แล้วค่ะ ยายจะไม่รดน้ำบ่อยนะคะ แค่แตะๆดูด้านหน้าดินว่าเขาแห้งหรือเปล่า ถ้าแห้งก็รดน้ำแค่นั้นเองค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ